เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันอังคารที่ 15 พฤศจิกายน 2565 ครับ ถัดไปอีกวันสองวันก็เป็นการประชุมครั้งสำคัญของโลกก็คือการประชุมเอเปก ซึ่งประเทศไทยได้รับเกียรติให้จัดเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ และกลุ่มคนชั่วที่ต้องการทำลายล้างประเทศชาติ ก็เตรียมการที่จะก่อจลาจลปลุกม็อบปั่นป่วนต่างๆ โดยได้รับความร่วมมือจากผู้รับผิดชอบเจ้าของพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร อย่างที่ทุกท่านก็คงจะทราบแก่ใจแล้ว เมื่อวานผมก็นำเรียนถึงเรื่องการระมัดระวังภัยที่จะเกิดขึ้นในช่วงการประชุมเอเปกและก็ถัดๆมา ซึ่งประกอบด้วย 2 ประเภทใหญ่ๆ ประเภทแรกก็คือภัยจากน้ำมือมนุษย์ นอกจากไอ้กลุ่มสามกีบกลุ่มไพร่แดงที่ไอ้ตีที่ทักกี้ มันยุยงวงการอยู่ เพราะต้องการทำลายล้างชาติบ้านเมือง โดยหลอกเด็กชั่วโง่และมีปมด้อย ออกมาก่อการจลาจลต่างๆนานาเท่าที่มันจะสามารถกระทำได้ ซึ่งมันก็กระทำการเช่นนี้ต่อเนื่องกันมาหลายปีแล้ว ที่รุนแรงครั้งหลังก็เห็นได้ชัดในช่วงการก่อจลาจลที่แยกดินแดง มันออกมาก่อกวนทำลายล้างความสงบสุขของพี่น้องประชาชน ติดต่อกันนานนับเดือน ไม่ใช่เฉพาะแต่คนปกติ แม้แต่เด็กปัญญาอ่อนที่เขามีโรงเรียนอยู่แถวๆนั้น เขาก็ได้รับความเดือดร้อนจากคนชั่วเหล่านี้ไปด้วย ชาวแฟลตดินแดงก็ได้รับผลกระทบร้ายแรงต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน ต้องลำบากภายใต้การเบียดเบียนของพวกชั่วช้าเหล่านั้น ทุกท่านคงจะทราบดีอยู่แล้ว ข่าวก็ออกไปเป็นประจำ นอกจากนั้นมันก็พยายามทำความสกปรกโสโครกสาดสีทำการปั่นป่วนนานาตามแต่ความคิดชั่วของพวกมันจะคิดออก ทุกอย่างเหล่านี้มันเป็นผลมาจากการกำหนดยุทธศาสตร์ แล้วก็แตกออกมาเป็นแผนปฏิบัติเรียกว่าแผนยุทธการ โดยอาศัยเด็กโง่มีปมด้อยหรือไม่ก็นักเลงข้างถนน รับจ้างมากระทำการในระดับยุทธวิธี นั่นก็เป็นภัยจากมนุษย์ประการแรกที่แน่นอนล่ะครับ คนพวกนี้เจตนาเลวร้ายต่อประเทศชาติ นอกจากนี้ก็มีกลุ่มก่อการร้ายภายในประเทศ ที่เห็นชัดเจนก็คือพวกกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ ซึ่งพวกนี้ก็มีเวลามีโอกาสที่จะซ่องสุมกำลังพล มีการหาแนวร่วมใหม่ๆ โดยเฉพาะยิ่ง ชมรมที่เกี่ยวข้องกับทางภาคใต้ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยต่างๆ มันก็ส่งเอเย่นเข้ามาทำการประกบเด็กๆที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย เด็กพวกนี้อ่อนประสบการณ์ด้อยความคิด บางคนก็หลงเชื่อเป็นเหยื่อของมันไป ไอ้ตัวผู้ร้ายที่มาชักจูงเด็กในสถาบันการศึกษาต่างๆ เรียกว่าเปอร์กาเดส ก็เหมือนกับชื่อตำแหน่งของมันเหมือนกับเอเย่นหรือว่าพนักงานโฆษณาชวนเชื่อนั่นแหละครับ มันอาจจะมาฉวยโอกาสนี้ก่อความวุ่นวาย ในกรุงเทพก็ได้ และถ้าหากท่านไม่เคยตระหนักในเรื่องนี้ไม่ระมัดระวังตนเอง ท่านก็อาจจะถูกลูกหลงหรือตกเป็นเหยื่อของคนผู้นี้ก็ได้ นอกจากนั้นแล้ว กลุ่มก่อการร้ายจากต่างประเทศ ทั้งผู้ที่เกลียดชังผู้นำชาติต่างๆที่เขามาประชุมกันในกรุงเทพ มันก็อาจจะส่ง กำลังพลเข้ามาทำร้ายคนเหล่านั้นก็เป็นไปได้และมีโอกาสสูงมาก เพราะว่าโลกในยุคปัจจุบันเต็มไปด้วยความตึงเครียดความขัดแย้งเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งทุกทวีปในโลกนี้ ยกเว้น2ทวีปเท่านั้นที่ยังไม่มีการปะทะกันรุนแรง ก็คือทวีปอาร์กติกและแอนตาร์กติก เพราะมันมีแต่หมีขาวกับพวกเอสกิโม ก็เรียกได้ว่าเป็นทวีปที่สงบที่สุดในโลก2ทวีป นอกจากนั้นฟันกันเละ กลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้ที่เกลียดชังผู้นำประเทศมหาอำนาจ ไม่เป็นจีนก็มีศัตรูมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาก็ปั่นป่วนไปทั่วโลกเพราะความแทรกแซงของพวกสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียซึ่งก็ในปูตินมันก็ไปก่อกรรมทำเข็ญชั่วช้าทั่วโลกเหมือนกัน มันก็อาจจะใช้เวทีประเทศไทยเป็นสถานที่ในการที่จะลอบทำร้ายบุคคลชั้นนำเหล่านั้น ต่อมาประเภทที่2ก็คือภัยจากธรรมชาติที่เมื่อวานนี้ผมก็เน้นย้ำไปแล้วก็คือ โรคระบาดร้ายแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้ท่านก็จะเห็นว่าหลายคนเนี่ยตกอยู่ในความประมาท บางคนหลงผิดคิดว่าโควิด -19 มันผ่านพ้นไปแล้ว นี่เป็นความเขลาอย่างที่สุด วันนี้ผมก็ติดตามข่าวเรื่องนี้โดยเฉพาะ ผมก็เห็นว่ามีการแพร่พันธุ์ใหม่ๆมามากมาย แล้วโอกาสแนวโน้มก็สูงมากนับจะเป็นอันตรายไม่ใช่เฉพาะแต่ช่วงการประชุมเอเปกเท่านั้น แต่มันยังสืบต่อไปอย่างน้อยก็มกราคมกุมภาพันธ์ปี 2566 เป็นอย่างน้อย ซึ่งก็สอดคล้องกันกับที่ท่านคุณหมอยงก็ได้เตือนเอาไว้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาว ข้อมูลที่ผมได้ผมค้นมาจากข้อมูลจากต่างประเทศ แต่ต่อมาภายหลังก็เห็นข้อเขียนของคุณหมอยงท่านเตือนไว้ ปรากฏว่าตรงกัน ก็ขอกราบขอบพระคุณ แพทย์อาวุโสที่ท่านมีความหวังดีต่อประเทศชาติมาณขณะนี้ครับ ผมจึงเป็นห่วงท่านก็อยากจะเพิ่มเติมเรื่องภัยจาก XXB X-ray X-ray Bravo นั่นก็คือชื่อสายพันธุ์ของมันนั่นเองครับ ผมไม่ใช่นักไวรัสวิทยา ผมไม่ได้สนใจหรอกว่ามันจะแตกหนอ มีหนามกี่หนามมันจะเปลี่ยนยังไงบ้าง ผมแค่ติดตามข่าวสารที่ผู้เชี่ยวชาญเขาค้นคว้ามาเท่านั้นเอง ผมไม่จำชื่อมัน มันจะมีสายพันธุ์ BA14 BA15 สายพันธุ์บ้าบอโอมิครอน ซึ่งเป็นปู่ของมันแตกออกมาจาก เชื้อโรคไวรัสตั้งแต่โรคซาร์ในยุคตั้งต้นก็เรื่องของมันนะครับ เรา รับข่าวเฉพาะส่วนที่มันกระทบ ความมั่นคงกับตัวเราครอบครัวเราและสังคมของเราเป็นหลักให้ผมก็คิดอย่างนี้ โควิด -19 มันเป็นไวรัส ไวรัสเนี่ย คุณสมบัติของมันไม่เหมือนกับแบคทีเรีย ไม่เหมือนกับเชื้อโรคทั่วๆไป มันสามารถจะ กลายพันธุ์ปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมเพื่อความอยู่รอดของมัน พอดีเมื่อวาน ได้มีโอกาสไปทานอาหารกลางวันกับผู้บริหารมหาวิทยาลัย ก็คุยกันเรื่องนี้ มีท่านรองอธิการบดีท่านก็ถามมาว่าโควิดนี่ตกลงมันมาจาก สงครามเชื้อโรคอาวุธชีวภาพเล็ดลอดออกมาหรือเปล่า ผมก็เรียนท่านไปว่าผมไม่เชื่อเลยว่าเป็นการเล็ดลอดออกมาจากอาวุธชีวภาพ เพราะว่าแม้ว่าไวรัสจะมีการทดลองนำมาใช้เป็นอาวุธก็จริง แต่ว่ามันเป็น เชื้อโรคประเภทที่ควบคุมไม่ได้ ก็อย่างที่เรียนแล้วไงครับ ทุกท่านก็ทราบที่มันกลายพันธุ์ได้ง่ายดายทีเดียว ดังนั้นมันจึงไม่เหมาะที่จะใช้เป็นอาวุธ เพราะว่า ถ้าหากไปใช้กับข้าศึก ฝ่ายเราก็ป้องกันไม่ได้เหมือนกัน โรคระบาดเนี่ยมันกระจายไปทั่ว มันไม่มองหน้าว่าใครเป็นคนผลิตมัน ดังนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่มีการนิยมใช้กัน ส่วนใหญ่อาวุธชีวภาพที่นำมาใช้ในสงครามนั้น ก็มีเช่น ไข้เหลือง เช่นเชื้อแอนแทรก พวกนี้มันไม่ใช่ไวรัส ดังนั้นไอ้ฝ่ายประเทศที่ใช้อาวุธชนิดนี้ถ้าหากมันเตรียมการป้องกันไว้เพียงพอแล้ว มันไม่ต้องกลัวการกลายพันธุ์ เพราะแอนแทรกก็ดี smallpox ก็ดีเนี่ย มันกลายพันธุ์ยาก มันไม่เหมือนกับพวกไวรัส ผมก็เรียนท่านไปอย่างนั้น เมื่อกินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมครับ กลางวันวันจันทร์ กลับมาผมก็ติดใจ ว่าที่ท่านคุยเนี่ยผมอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม และอยากจะรู้ว่าโควิดมันเป็นยังไง พัฒนาไปอย่างไรบ้าง ผมก็ไปเจอข้อมูลที่น่าตกใจ ก็คือว่ามันมีสายพันธุ์มากมาย มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ แล้วในขณะนี้ มีการระบาดกันมากก็คือสายพันธุ์ XBB XBB หรือ X-ray Bravo Bravo มันเป็นการเปลี่ยนแปลงปรับพันธุ์ของมันใหม่เพื่อให้มันอยู่รอดได้ ปรากฏว่ามันสามารถจะกระจายได้อย่างรวดเร็วมาก เพราะมันเป็นลูกหลานของโอมิครอน โอมิครอนก็เป็นโควิดชนิดหนึ่งที่มันกลายพันธุ์มา และมันทำให้สามารถจะติดต่อได้ง่ายมาก พร้อมกันนั้นความรุนแรงมันจะลดลงกว่ายุคแรกๆ เพราะว่ามันเป็นการธรรมชาติของเชื้อโรค ถ้าหากมันพัฒนาให้แรงขึ้น มันไปอยู่ในพาหะ คือมนุษย์คนไหนหรือสัตว์ตัวไหนเนี่ย ไปอยู่กับใครเขาก็ตายหมดตัวมันก็ตายด้วย ดังนั้นเพื่อมันอยู่รอดมันก็ต้องปรับตัวให้มันอ่อนแรงลงไป คือพาหะก็อยู่ได้ตัวมันก็อยู่ได้ อันนี้เป็นเรื่องข้อเท็จจริงตามธรรมชาติของเชื้อโรค อย่างไรก็ตามเถอะครับ XBB มันมีความรุนแรงอ่อนลงกว่ายุคแรกๆก็จริง แต่มันติดง่าย แล้วมันจะส่งผลต่อบุคคลกลุ่มเสี่ยง ก็คืออย่างที่ทุกท่านทราบดี 608 อายุเกิน 60 มีโรคประจำตัว อย่างน้อยก็ 8 โรคที่มันเสี่ยงมาก โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจอะไรก็ว่าไป ดังนั้นจึงถือว่ามันเป็นภัยคุกคามเช่นเดียวกัน และเมื่อค้นคว้าข้อมูลต่อไปปรากฏว่ามันเริ่มระบาดมากขึ้นแล้วในประเทศรอบข้างของเรา อย่างในภาพที่ผมนำข้อมูลมาให้ท่านดูนี้นะครับ มันบอกว่าเชื้อโรคซาร์ยุคใหม่ที่มันมีการกลายพันธุ์กันเนี่ย มันมีการระบาดมากขึ้นมากขึ้น แล้วประเทศไทยก็อาจจะได้รับผลกระทบจากโรคนี้ไปด้วย ข้อมูลที่ผมตัดมาจาก Thailand Medical News ก็คือเป็นศูนย์ข่าวทางด้านเกี่ยวกับการแพทย์ในประเทศไทย มันก็สอดคล้องกันกับคำเตือนของกระทรวงสาธารณสุขที่บอกว่าจะต้องเฝ้าระวังการกระจายของโควิด ตั้งแต่ยุคโควิดที่เรียกว่า XBC X-ray Bravo Charlie XBC กับ XBB เนี่ยมันก็เกี่ยวดองเป็นญาติพี่น้องกันนั่นแหละครับ แต่ XBB เนี่ยมันมาล่าสุด ไอ้ XBC เนี่ยมันก็เริ่มส่งผลมาตั้งแต่ 2-3 เดือนก่อนแล้ว ตั้งแต่เดือนกันยาตุลาที่ผ่านมา แต่พวกเราไม่ได้สำเนียกกัน เพราะพวกเรามัวแต่ลันลากันไงครับ ปรากฏว่ามันมีการขยายตัวมากขึ้นมากขึ้น เพราะมันมีการปรับตัวให้สามารถจะแพร่กระจายไปได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงกว่า แล้วก็ทำลายทางเดินหายใจตอนบน ปรากฏว่าผมไปค้นคว้าเพิ่มเติมในกราฟนี้ พบว่ามันมีแนวโน้มการติดเชื้อสูงขึ้นมากอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศสิงคโปร์ ท่านจะเห็นความชันของเส้นกราฟ ซึ่งมันพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาอันสั้น จากข้อมูลเหล่านี้เองก็มีการพยากรณ์กัน โดยใช้วิธีการ scenario ภาษาไทยเนี่ยเขาใช้คำว่าฉากทัศน์ ไอ้วิธีการ scenario เนี่ยก็คือการเตรียมแผนเผชิญเหตุนั่นแหละครับ เขามีการคิดค้นวิธีการนี้ขึ้นมาหลายสิบปีแล้ว เริ่มต้นที่บริษัทเชลเอามาพยากรณ์แนวโน้มของน้ำมัน เขาก็จะตั้งฉากทัศน์ขึ้นมาหลายๆฉาก เช่นว่าถ้าหากน้ำมันราคาสูงขนาดนี้ อัตราการขายควรจะเป็นเท่าไหร่ ผลกำไรจะเป็นอย่างไร การแก้ไขจะเป็นอย่างไร ถ้าน้ำมันมีอัตราการขายมีราคาต่ำลงขนาดนี้ เขาควรจะต้อง ทำการผลิตเท่าใด จะต้องตั้งราคาเท่าใด เพื่อหาทางออกในสถานการณ์ต่างๆ วิธีการฉากทัศน์หรือที่มาจากคำว่า scenario นั้น ได้รับการยอมรับว่ามีประสิทธิภาพจึงแพร่กระจายกันไปในวงการต่างๆมากมาย จุดเริ่มต้นก็ต้องให้เครดิตบริษัทเชล แห่งประเทศอังกฤษนะครับ จากการนำ แนวโน้มการติดเชื้อของ โควิดโอมิครอนที่เรียกว่ากลุ่มสายพันธุ์ X-ray Bravo Bravo มาทำการพยากรณ์ มีฉากทัศน์อยู่3แนวทางด้วยกัน อย่างที่เห็นในภาพ แนวทางแรกถ้าหากไม่ทำอะไรเลย ในเส้นสีเทาในกราฟนี้ อัตราการติดเชื้อจะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะยิ่งในช่วงฤดูหนาวไปจนถึงเดือนกุมภามีนาแล้วก็จะลดลง แต่ถ้าหาก มีการ ตระหนัก แล้วก็มีการเพิ่มการฉีดวัคซีนมากขึ้น มันจะเป็นไปตามเส้นสีเหลือง อัตราการเพิ่มจะสูงขึ้นเหมือนกัน แต่ไม่มากเท่าเส้นสีเทา ส่วนเส้นสีเขียวแสดงถึงว่าหากมีการระวังป้องกัน มีการสำเนียกสร้างความตระหนักในกลุ่มประชาชนอย่างครบถ้วน แล้วก็ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย อัตราการติดเชื้อก็จะพุ่งขึ้นแต่ไม่มากนักตามเส้นสีเขียวนี้ ถ้าหากเทียบกันสีเทา สีเหลือง สีเขียว ก็จะเห็นว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของเชื้อโรคจะแตกต่างกันอย่างมากมาย อยู่ที่ว่าจะสามารถรณรงค์ได้ขนาดใดบ้าง ในการเฝ้าระวังและการกำหนดมาตรการเผชิญภัยจากโรคระบาดร้ายแรงโควิด -19 และกรณีอื่นๆก็ตาม จะแบ่งอัตราความรุนแรงออกเป็นรหัสสี เป็น 5 ระดับเป็นสากล รหัสสี 5 ระดับนี้ใช้กับภัยคุกคามทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นภัยจากธรรมชาติ ภัยจากน้ำมือมนุษย์ ภัยจากการก่อการร้าย และภัยประเภทอื่นๆ ท่านจะเห็นได้ว่าในช่วงเวลานี้ อัตราการเตือนภัยอยู่ที่ระดับ 4 ก็เรียกว่าใกล้จะถึงจุดสูงสุด เพราะว่าทั่วโลกต่างตระหนักแล้วว่าความรุนแรงของ โควิดมันมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนแน่นอน ผมอยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สิงคโปร์เนี่ยอัตราการติดเชื้อสูงขึ้นมาก สิงคโปร์กับไทยห่างกันแค่คืบ และขณะนี้ปัจจุบันนี้ก็มีการเติบโตของการท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้าสู่ประเทศไทย ผมเรียนเมื่อรายการก่อนนี้แล้วว่า ปริมาณนักท่องเที่ยวเข้าไทยในช่วงปลายปีนี้เพิ่มขึ้น28%และศูนย์วิจัยธนาคารไทยพาณิชย์พยากรณ์ว่าถ้าหากเป็นอยู่ในอัตรานี้และไม่มีปัจจัยอื่นมาเกี่ยวข้อง ในปี 2566 นักท่องเที่ยวที่จะเข้าไทยจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อยที่สุดเท่าตัวของเวลาปัจจุบันนี้ แนวโน้มนี้เกิดขึ้นเพราะว่าประเทศไทยมีแหล่งดึงดูดหลายประการ ทั้งสถานที่ท่องเที่ยว ทั้งอาหาร ทั้งสถานที่พักที่มีโรงแรมระดับ 5 ดาวจำนวนมาก มีสนามกอล์ฟ มีการบริการทางการแพทย์ที่ได้มาตรฐานโลก นักท่องเที่ยวก็เข้ามานอกจากนี้ก็มาใช้เป็นสถานที่จัดประชุม หรือการส่งเสริมให้รางวัลกับพนักงานบริษัทต่างๆ จากกรณีนี้เองเนี่ยผมขอขยายความว่า นักท่องเที่ยวจากเอเชียเนี่ยลักษณะเขาก็คล้ายๆคนไทยไม่ต่างกันมาก แต่นักท่องเที่ยวฝรั่งจากยุโรปและอเมริกาเนี่ยนะครับต่างกันครับ เพราะพวกฝรั่งเนี่ยมันซกมก ฝรั่งประมาท ท่านจะเห็นได้นะครับว่าพวกฝรั่งมันไม่ใส่หน้ากากอนามัยกันมานานแล้ว ถ้าท่านอยู่แถวสีลม แถวนานาท่านจะเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ หรือแม้แต่ถนนข้าวสารเนี่ยเป็นที่รวมของนักท่องเที่ยวซัมเหมากระเป๋าแห้ง พวกนี้มันจะไม่ระวังป้องกันตนเองเลย ประกอบกับฝรั่งหลายคนก็สกปรกไม่ค่อยได้อาบน้ำ อันการขาดสุขอนามัยที่ดีเนี่ยมันจะเป็นตัวพาหะนำโรคเข้ามาระบาดในหมู่คนไทยที่เกี่ยวข้องกับมัน เรื่องนี้จึงเป็นประเด็นที่น่าหวาดกลัวและจะต้องตระหนักไว้ ผมอยากจะเตือนเฉพาะท่านที่เตือนได้ ท่านที่โตแล้วคิดเองได้ ผมไม่เตือน ผมไม่ยุ่งอะไรด้วย ผมอยากจะเตือนว่าท่านต้องรักษาความมั่นคงในการระวังป้องกันตนเองอยู่ในระดับสูงสุดครับ อย่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนจำนวนมากๆ อย่าไปลั้นลา อย่าไปเที่ยวเตร่ต่างๆ เพราะว่าโอกาสจะเกิดภัยสูงมาก โดยเฉพาะยิ่งการติดเชื้อโรค ภัยจากการจลาจล ภัยจากการลอบวางระเบิด และการก่อการร้าย ผมเตือนท่านด้วยความปรารถนาดีอย่างสุดใจ เพราะผมเห็นว่าโอกาสมันสูงครับ ใครจะเตือนหรือไม่เตือนนั้นมันเรื่องของเขา เมื่อเตือนอย่างนี้แล้วเนี่ยผมก็ต้องมาดูตัวเอง ท่านครับ ในวันเสาร์ที่ 17 ธันวาคม เดือนหน้านี้ ผมจัดการท่องเที่ยวเชิงยุทธศาสตร์ ย้อนรอยรัตนโกสินทร์ศก พลศ112 หรือตรงกับพศ 2436 การที่ฝรั่งเศสยกกำลังเข้ามารุกรานไทยเรียกค่าไถ่ข่มขู่ต่างๆนานา เป็นสิ่งที่เราจะต้องจดจำพฤติกรรมของไอ้ประเทศมหาอำนาจเอาไว้ ผมจัดเดินทางล่องเรือไปป้อมพระจุลจอมเกล้าจุดแรกที่ปะทะกับกองเรือฝรั่งเศส ก็ได้รับความกรุณาจากฐานทัพเรือกรุงเทพจากท่านผู้บัญชาการป้อมพระจุลจอมเกล้า จากท่านเจ้าอาวาสวัดสมุทรเจดีย์ซึ่งเราก็จะไปแวะกันที่นั่น และผู้ที่เกี่ยวข้องอีกหลายหน่วยไม่เป็น ทางกองทัพเรือ และ หอประชุมกองทัพเรือก็ได้มีการตอบรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เนื่องจากข้อมูลที่ผมได้รับมาวันนี้ ผมจึงเป็นห่วงกังวล ต่อสุขภาพของคณะที่เดินทางไปเพราะผมเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงต่อความปลอดภัยของทุกท่าน ผมก็จัดเรืออย่างดีปรับอากาศมีห้องน้ำในตัวมีระบบขยายเสียง ที่ดีที่สุดพร้อมลูกเรือถึง5คน ผมจึงต้องตัดสินใจใหม่ครับ จากข้อมูลที่ได้มาเรื่องโรคระบาดเนี่ย ผมจึงจำเป็นจะต้องงดการเดินทาง ท่องเที่ยวเชิงยุทธศาสตร์ในวันเสาร์ที่ 17 ธันวาคม เพราะผมต้องเห็นแก่ความปลอดภัยของคณะเป็นอันดับแรก เพราะท่านที่โอนเงินค่าใช้จ่ายมาแล้วก็แจ้งเลขที่บัญชีมาผมจะส่งให้กลับโดยทันทีที่ท่านส่งเลขบัญชีมานะครับก็ไม่ต้องกังวลอะไรเรื่องนี้ ก็ ต้นปีหน้าค่อยมาประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งครับ การเดินทางท่องเที่ยวเชิงยุทธศาสตร์ที่ผมกับอาจารย์จุลภัสสรพนมวันณ อยุธยาจัดร่วมกันนี้ ถือความปลอดภัยเป็นอันดับสำคัญที่สุด รองลงมาคือความสะดวกสบาย อาหารการกินต้องดีเป็นอันดับรองลงไป นี่คือจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ชัดเจนถ้าท่านที่ คิดว่าจะร่วมเดินทางไปก็ขอเรียนให้ทราบในครั้งนี้นะครับว่าเสาร์ที่ 17 ธันวาคม ท่องเที่ยวเชิงยุทธศาสตร์ล่องเรือไปป้อมพระจุลจอมเกล้าของงดไปก่อนครับแล้วก็ดูสถานการณ์กันไปถ้าหากอยู่ในช่วงปลอดภัยเมื่อไหร่ค่อย รื้อแฟ้มนี้มาจัดกันอีกครั้งหนึ่ง จากข้อมูลเหล่านี้ผมก็มีความเป็นห่วงมิตรสหายทั้งหลายจึงต้องรีบมาเตือน ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กรุณาให้ความสนใจ หากมีคำแนะนำใดก็กรุณาแจ้งมาได้ทางช่องทางนี้ครับถ้าวันนี้ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ